นี่ฮาวก็สวัสดีครับผมมาครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการดู ดูคลิป Thai analog horror นะครับเมื่อคลิปที่แล้วครับผมได้ดูคลิปอ่า Thai analog humor นะครับที่ว่าเป็นคืนล้างอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่ว่าล้างอะไรแบบนี้ครับผมจะใบ้ให้แค่นี้นะครับผมโอเคนะครับก็คือคลิปนี้ครับผมก็จะทำการดูคลิป Thai analog horror สวนสนุกแดนเนรมิตนะครับทุกคนก็คงจะรู้จักครับสวนสนุกของไทยนะครับที่มันดูแบบเหมือนแบบใกล้เคียงกับสวนสนุกแฮปปี้แลนด์นะครับแต่ว่าแฮปปี้แลนด์มันดูแบบหลอนกว่านะครับและ แล้วแต่นี่นะครับเกิดเกิดที่หลัง เกิดที่หลังสวนสนุกแฮปปี้แลนด์นะครับอันนี้เป็นแดนเนรมิตนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับก็คือเป็น เป็นอะไรนะเป็นพัฒนาเป็นจ๊อดแฟร์แดนเนรมิตนะครับเป็นตลาดตอนกลางคืนนะครับแล้วถ้าเกิดใครเคยไปบ้างก็ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ แล้วมันจะเหลือเป็นแค่ปราสาทอย่างเดียวนะครับผมโอเคนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเราก็จะไปเริ่มกันเลยครับจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ อันนี้อะไรเนี่ย
ฟองฟู ให้กำลังงาน
โคคาโคล่าเปล่า
ออสป้าใหม่
ออสปา
อร่อย
นึกว่าโคคาโคล่า
ออสป้าฟองฟูให้กำลังงาน
ยางเรเดียลที่เกาะมั่นใจในทุกสภาพถนนกูดเยียร์กราแวลลี่ โครงยางเฟล็กซ์เทน เกาะมั่นใจในทุกสภาพถนน กูดเยียร์กราแวลลี่จากกูดเยียร์นำหน้าด้านเทคโนโลยี
อะไรเหมือนกับสวนสนุกดิสนีย์แลนด์แต่ว่ามันดูแคบกว่าเล็กกว่านะครับ
ดินแดนเทพนิยาย
ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินอะไรเนี่ย เอ็ดมุนคิมเปอร์เปล่าไม่ใช่ดิ นี่อะไร เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามีรายงานตรวจพบนายโรเบิร์ตเบอร์เดล่า ฆาตกรต่อเนื่องจากสหรัฐอเมริกาเออจากเมกัวมาไกลเหมือนกันนะเนี่ยหลบหนีมาซ่อนตัว ยังราชอาณาจักรไทยเมื่อเวลา ห้าทุ่มตรง โอ้โหน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย อืมอยากผมว่าผมอยากให้เท็ดเท็ดบันดี้นะเท็ดบันดี้มาที่ไทยไทยซะมากกว่านะครับผมแต่เนี่ยแต่นี่ก็ดูดูดีอยู่นะใช้ได้อยู่โอเคไปต่อ แต่ว่าเนี่ยไม่มีจริงแล้วผมเป็นแค่เรื่องสมมุติขึ้นมาครับเรื่องแต่งขึ้นมานะครับเรื่องแต่งขึ้นมาเองนะครับผมเป็นแค่คอนเทนต์นะครับผม ฆาตกรไม่ได้ไม่ไม่ได้มาที่นี่นะครับ ลักษณะของฆาตกรมีหนวดเครา รูปร่างสูงใหญ่ท้วมผิวสีขาวผมก็มีเหมือนกันหนวดเคราอ่ะเคยมีแล้ว โดยล่าสุดมีผู้พบเห็นฆาตกรหลบซ่อนอยู่บริเวณแดนเนรมิตทางรัฐบาลขอประกาศเตือนประชาชนชาวไทยห้ามมิให้บุคคลใดเข้าใกล้บริเวณโดย รอบสวนสนุกแดนเนรมิตเป็นอันขาด ขอย้ำห้ามเข้าใกล้สวนสนุกแดนเนรมิตเป็นอันขาดน่ากลัวอยู่นะเนี่ย ก็ย้ำอะไรอีกแล้วเข้าใจแล้ว
ดินแดนเทพนิยายที่แดนเนรมิต
โอ้โหน่ากลัว น่ากลัวไปหน่อย
เป็นกลาง
เนสกาแฟเบลนด์แอนด์บลูอร่อยทำถึงต้องมีอาราบิก้าและโรบัสต้า
โอ้ย โฆษณาโอ้โหเดี๋ยวจะเป็นลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
ลองเลย
เวรแล้วเออ โอเคไหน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 ก็ผ่านมาแล้วนะโอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับใครชอบกดไลค์แชร์ subscribe ช่อง My Channel หลานคนจีนครึ่งห้อง ลูกครึ่งจีนไทยฮ่องกงด้วยครับ โอเคนะครับก็ก็คือนะครับแบบเมื่อกี้หืมฆาตกรอะไรจะมีมาที่แดนเนรมิตไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับถ้าเกิดจริงก็คอมเมนต์มาบอกครับถ้าเกิดไม่จริงก็คอมเมนต์มาด้วยเช่นกันนะครับผมผมจะรออ่านนะครับผมโอเคนะครับก็คือนะผมอยากให้จริงๆน่ะฆาตกรต่อเนื่องเท็ดบันดี้ดีก็มีก็มีชื่อ ชื่อเสียงไม่ใช่หรอจากสหรัฐอเมริกานี่นะ ก็คืออยากให้เขาทำแบบ analog horror แบบว่าให้เท็ดบันดี้มาด้วยนะครับผมโอเคก็จบแล้วครับสำหรับถ้าชอบกดไลค์แชร์ subscribe ช่องช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็ซื้ออะไรก็อย่าลืมด้วยนะครับใจเจี้ยนสวัสดีครับ